ความคิดในการทำงานชุดนี้เนี่ยก็คือพยายาม ตัดเรื่องราวความหมายออกให้มากที่สุดลดมาหา เอ่อผมใช้คำว่า หาความจริงของจิตรกรรมเองนะ คือไม่ได้เอาจิตรกรรมไปจำลองความจริงของโลกของชีวิต แต่ทำจิตรกรรมให้มันแสดงความจริงในตัวมันเองโดยหันเข้าหาจุดเส้นสีน้ำหนักและพื้นผิวอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นทัศนธาตุในการทำงานโดยเอาทัศนธาตุเนี่ย มาแสดงตัวมันเองโดยเฉพาะจุดและเส้น ผมลดทัศนธาตุลงเหลือเพียงจุดและเส้นโดยเอาจุดและเส้นมาเป็นเรื่องที่มันมีความสำคัญ นะในตัวมันเองธรรมดาจุดและเส้นมันไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญอะไรนะเพราะมันเป็นส่วนประกอบเล็กๆที่มันทำให้เกิดภาพขึ้นมา ตอนนี้ผมจะทำหาหาความจริงของจิตรกรรมโดยการใช้จุดและเส้น แล้วสิ่งที่ไม่เคยอธิบายไว้ก็คือว่า ผมใช้เรื่องของกรอบรูปนะ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสัญญาแห่งจิตรกรรมกรอบรูปโดยเฉพาะถ้าเราดูย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยงานโบราณ มันจะมีกรอบใหญ่หนาอลังการมีลวดลาย นะซึ่งกรอบรูปเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญในแง่ของ เอ่อแสดงถึงคุณค่าของตัวงานศิลปะเองนะฮะตัวงานจิตรกรรมเองแล้วก็เป็นเหมือนกับขอบเขตที่ กั้นระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกของศิลปะให้แยกออกจากกัน แต่ปัจจุบันเนี่ยจิตรกรรมมันเข้ามารวมกับโลกนะฮะกรอบหายไปขอบเขตหายไป บางบางประเภทก็พยายามเชื่อมกับโลกโดยการทำให้มันมีรูปร่างต่างๆไม่ใช่สี่เหลี่ยมหรือบางทีมีความหนายื่นออกมาหรือมีความลึกเข้าไปนะฮะ คือพยายามเชื่อมโยงกับกับโลกแห่งคนดูโลกแห่งความจริง ผมก็เอากรอบรูปเนี่ยนะฮะมาเป็นตัวเรื่องของงานจิตรกรรม ทั้งในแง่ของทำกรอบซ้อนกรอบ อย่างในภาพที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นกรอบสามอันซ้อนกัน นะคือเอาตัวกรอบรูปนี้เองมาเป็นตัวเรื่องเป็นความหมายเป็นสัญญาแทนงานจิตรกรรม ก็ก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นนัยสำคัญของงานชิ้นนี้ จริงๆงานศิลปะมันก็เหมือนกับดนตรีที่ว่ามันดูให้รู้สึกมากกว่าที่จะ ดูให้รู้เรื่อง
ค่ะ
ดนตรีเนี่ยถ้าฟังให้รู้เรื่องมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
แต่ฟังแล้วเกิดความรู้สึกคล้อยตามเกิดอารมณ์ร่วมบางอย่างอะไรเงี้ยเข้าถึงอันนั้นคือเข้าถึงคุณค่าของ
ค่ะ
ของตัวงาน
ค่ะ อาจารย์อยากจะอยากจะให้อาจารย์เหมือนกับแบบว่าเหมือน มีพื้นที่ศิลปะแห่งใหม่อะค่ะก็คือเราก็ตั้งใจอยากให้สถานที่เนี้ยเป็นเหมือนแหล่งรวบรวมความรู้แล้วก็งานศิลปะดีๆแล้วก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะเลือกจะเดินแนวทางนี้อะค่ะก็อยากให้อาจารย์ให้กำลังใจนิดนึงค่ะ
คือพวกเราเนี่ยนะตั้งแต่ยุคอาจารย์ศิลป์เป็นต้นมายุคอาจารย์ชลูดมาถึงพวกผมเนี่ยต่างใฝ่ฝันอยากจะมี หอศิลป์ดีๆพิพิธภัณฑ์ศิลปะดีๆในระดับที่มันเป็นมาตรฐานสากลนะฮะคือมีผลงานที่ดีแสดงให้คนดูได้ตลอด ตลอดเวลา เอ่อโดยเฉพาะที่ว่าสามารถให้คนดูเข้าถึงคุณค่าของงานคือมันจะต้องมีเป็นหอศิลป์ที่ มีการออกแบบสถานที่ตั้งที่ดีด้วยนะฮะแล้วก็มีการสะสมผลงานที่ดีอันนี้มันเป็นเป็นความใฝ่ฝันของพวกเรามาตลอด โดยเฉพาะย่านสุขุมวิทนี่ก็คงเป็นย่านธุรกิจที่สำคัญย่านที่คน อยู่กันเยอะมากก็คิดว่ามันเป็นอยู่ใจกลางเลย ซึ่งสร้างหอศิลป์ขึ้นมาเนี่ยคงจะ มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนทั่วไปก็อยากจะให้อยู่ได้และอยากให้เจริญรุ่งเรืองด้วยนะฮะขอให้คงอยู่เป็นนานๆ คู่กับกรุงเทพไปตลอด